ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ เพื่อนๆจ๋ากบได้กล้วยมา จริงๆกบเห็นมา ตั้งนานแล้วตั้งแต่กบอยู่ที่นี่นะคะ แต่กบก็ไม่เคยซื้อแบบกล้วยแบบเป็นกล่องแบบนี้มากินนะ เพราะเราซื้อที่มันเป็นเป็นกล่องเป็นกล่องคล้ายๆ พลาสติกเนาะ เป็นกล่องคล้ายๆพลาสติกนะคะ แล้วก็เห็นกล้วยเลยนะ แต่ว่ากบไม่เคยซื้อแบบนี้มากินนะ นี่คือครั้งแรกนะที่เราจำได้ไหมคะว่ากี่บาทสองเหรียญกว่าเนาะ
Yes, ma'am.
ประมาณสองเหรียญกว่านะคะ ก็ประมาณ เอ่อหกสิบกว่าบาทกบไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวมาแกะกัน อ๋อกล้วยก็เขาบอกว่ากล้วยตากร้อยเปอร์เซ็นต์ชนิดแบนนะคะ อันนี้ก็ภาษาอังกฤษก็ตามนี้นะคะ กล้วยหนึ่งร้อยสิบวันค่ะวะ ฮู้บ่ กล้วยตากหนึ่งร้อยสิบมื้อ
ครับผม
<laughs> โอเค ข้างบนก็จะประมาณนี้นะ โอเค เรามาแกะกัน ก็เป็นครั้งแรกของกบ up up ขึ้นมาหน่อย โอเค thank you ทีละ ครั้งแรกของเราเลยนะคะ ที่ซื้อแบบนี้มากินนะคะ อุ้ย มันเป็นแบบนี้ที่รัก เราเทออกมาเลยแล้วกัน อุ้ยที่รักมันเป็นแบบนี้ อุ้ยอุ้ยสะดวกมากเลย มันเป็นแบบนี้เพื่อนๆจ๋า กบ กบเคยเห็นเพื่อนๆกินหรือเปล่ากบไม่แน่ใจนะกบไม่กบไม่แน่ใจว่า ว่ากบเคย ไปหาเพื่อนๆท่านไหนไม่รู้กินกล้วยแบบนี้นะ นี่แบบนี้เลย อุ้ยมันเป็นแบบนี้เอ้ยแบบนี้ดี เพื่อนๆจ๋าสะดวกดี แต่ไม่รู้ว่าข้างในเป็นแบบไหนนะได้กี่ชิ้นสองสี่ หก แปด สิบสิบสองสิบสองชิ้นนะคะเพื่อนๆจ๋าอุ้ยทำแบบนี้ก็สะดวกสบายนะกบว่าอุ้ยครั้งแรกแล้วเนี่ย <laughs> อยู่มาตั้งนานเพิ่งจะมาซื้อกิน แกะ อุ้ย
หลุย
อุ้ย
หลุย
มันเป็นแบบนี้ มองเห็นไม่โฟกัสเลยอ่ะ นี่ค่ะ ทำไมสีมันเป็นแบบนี้พี่รัก
หลุย
อุ้ยทำไมสีมันเป็นแบบนี้มันเป็นแบบนี้หรอ หนูเคยกินยี่ห้อที่พวกเราซื้อมามันฉ่ำกว่านี้ เนาะมันมีความแบบฉ่ำวาวกว่านี้เดี๋ยวกบกินนะ กล้วยตาก
หลุย
กล้วยตาก
หลุย
รสชาติแบบกล้วยตาก original เลยนะคะเป็นกล้วยแบบกล้วยตากนะคะกบอธิบายไม่ถูก อร่อย จำได้แล้วอันนั้นเขาเรียกว่าโกกล้วยอบน้ำผึ้งนะคะมันมีมันก็เลยมันๆเนาะอันที่กบซื้อเนี่ยก็คือกล้วยตากเนาะ ที่กบบอกเพื่อนๆไปเมื่อกี้ว่า มันที่กบซื้อมากินน่ะมันเป็นแบบมันๆแบบชายๆแบบมันๆเงาๆอ๋อกบรู้แล้วกบเข้าใจผิด ที่กบซื้อมากินนั้นก็คือกล้วยอบน้ำผึ้งนะคะมันถึงหวานนะแต่กล้วยตากก็คือแบบรสชาติของกล้วยเลยนะคะก็คือเหมือนกล้วยสุกแล้วเขาก็เอาไปตากแดดนะคะแบบนั้นนะคะอ๋อโอเคไปละ
สิบคะแนนเต็มสิบคะแนน
อ๋อ
เต็มบอก
คะแนนเต็มสิบก็ให้สิบนั่นแหละก็ถือว่าโอเคมันหวานหวานตามธรรมชาติของเขาเลยนะคะ คือหวานรสชาติหวานตามธรรมชาติของเขาเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า อร่อย ก็คือเหมือนกับ รสชาติกล้วยแบบไหนก็คือเราได้รสชาติกล้วยแบบนั้นเขาไม่ได้ใส่อะไรกบว่าไม่ได้เพิ่มเติมเนาะที่รักเนาะ สามีกบก็ชิมเขาก็บอกโอเคนะก็มา รีวิวขนมกล้วยตากให้เพื่อนๆชมนะมันเป็นครั้งแรกของกบเลยนะคะเนี่ย ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆจ๋ามาหยิบไปทานเลยค่ะคนละหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะขอบคุณมิตรภาพดีๆที่มีให้กบเสมอทุกวันทุกคลิปนะคะรักษาสุขภาพค่ะกบไปแล้วไปกับ กล้วยตากร้อยเปอร์เซ็นต์ชนิดแบน <laughs> สามีกบคาบกล้วยกบตกใจ นี่ค่ะเพื่อนๆก็ลองไปหาทานได้นะก็เป็นครั้งแรกของกบเลยบ๊ายบายค่ะรักเพื่อนๆค่ะ